กระสือยายสาย EP 10 หลังจากที่นางพร และนายอวมกลับมาจากบ้านของลุงกำแล้ว ทั้งสองก็รีบเตรียมของในทันที เมื่อยามค่ำคืนมาถึง ลุงกำก็ได้มาที่บ้านของนางพร และนายอ่วม แล้วรีบลงมือทำพิธีในทันที ในขณะที่ลุงกำกำลังต้มผ้าอยู่นั้น ที่บ้านของยายสายก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น เมื่ออยู่ดีๆยายสายก็กรีดขึ้นมาแล้วรีบเดินลงมาจากบ้าน แล้วเดินมาที่บ้านนางพรในทันที ตากำจ้าตากำ ฉันขอร้องนะ หยุดต้มผ้าเถอะ ฉันสัญญาว่าฉันจะออกไปจากหมู่บ้านนี้ ยายสายพูด มันสมควรแล้วที่เองต้องเจอแบบนี้ ลุงกำพูด จากนั้นลุงกำก็เริ่มท่องคาถาแล้วใช้แขนงไม้คานฟาดไปที่ร่างของยายสายทันที ทันใดนั้นยายสายก็ถอดหัวออกมาแล้วหัวกับไส้ก็ตกลงไปในหม้อในทันที ประจวบเหมาะกับที่ต้มผ้าผืนนั้นเปื่อยในทันที ทุกคนก็นำร่างของยายสายไปเผา และนับแต่นั้นก็ไม่มีข่าวคราวสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านหายไปอีกเลย